สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะมื้อนี้เพชรพารวยได้มามีโอกาสมาตามเลขคำนวณน้องแนนเนาะค่ะน้องแนนอ่า คำนวณแม่นเนาะค่ะเนาะเลขคำนวณเพิ่นเนาะค่ะทุกเทื่อมาตามความฝันจังวันนี้มาเอาเลขคำนวณเนาะค่ะเขาสุงวดงวดเมื่อกี้เขาเต็มๆเนาะค่ะเนาะวันนี้เพชรพารวยมีโอกาสได้มาตาม อ่ากับทีมงานพี่ๆเขาเนาะค่ะ มาเอาตัวเลขของน้องแนนนะคะงวดที่สิบหกตุลาเนาะค่ะเนาะถ้าไปอ่าถามน้องแนนนะคะว่าเพิ่นสิได้ตัวใดเนาะค่ะเนาะ พุ่นนะทีมงาน มากันหลายช่องนะคะเนาะมากันหลายช่อง มาตามตัวเลขคำนวณของน้องแนนแม่นๆเนาะค่ะเนาะไปเข้าไปสอบถามจาก น้องแนนกันเลยเด้อค่ะ ว่าเพิ่นสิคำนวณออกมาได้แบบใดเนาะค่ะเนาะ ไปกันเลยค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้เพชรพารวยเด้อค่ะ คนละไลค์คนละแชร์เนาะค่ะเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเด้อค่ะ อ่าไปตามเลขคำนวณกันเลยเนาะค่ะเนาะ อ่ะ ไปเลยค่ะ
จะห้าอะไรก็ลองมาดูกัน จะคำนวณให้ดู
จ้ะ
ณจุดนี้
จ้ะ
หกหกห้ามาคำนวณสูตรให้ดูสดๆนะคะ
ครับ
กับห้าเก้าข้างล่างนี่
บ่สงวนลิขสิทธิ์บ่ครับ
ค่ะ ให้เบิ้งได้ค่ะ
บ่ครับ
ค่ะ
เพิ่นบ่แพงสูตร
บ่แพงสูตรนะครับ เอาไปใส่ เอาไปเลียนแบบ น้องแนนได้
พี่น้องจำได้
ที่แล้วออก
มือซ้ายเรียกทรัพย์ด้วย
หาเก้าค่ะ อันนี้นะคะ
คุณใส่แว่นมันจำได้บ่
เออ
ใส่แว่นงานจำไม่ได้
วันนี้จะติดเจ็ด กับห้าล่าง นี่น้องแนนคำนวณสดๆเลยห้ากับเจ็ดเพราะว่าเลขข้างเลขสีแต้มล่างที่น้องแนนเคยทำไกลให้ฟังเนาะหกสี่ออกไปแล้วสองแปดออกไปแล้วสามเจ็ดออกไปแล้วที่ว่าน้องแนนเฮ็ดเข่าสามเจ็ดนั่นแต่มันมาไล่ออก ทั้งก้นว่าสามเจ็ดล่างน่ะ
ครับ
ตอนงวดฟ้าห้องน่ะจำได้ว่า <laughs> ฟ้าห้องน่ะนะแต่ว่าเจ้าเล่นนี้น่ะสามเจ็ดล่างอ่ะเบอร์เดียวหลอนๆเนี่ย
ข่อยจำได้
เนี่ยเออ
จนว่า
สามเจ็ด
เพราะว่าบางคนก็
แต่ก็มาออกหาเก้า
อันนั้นไว้หลายโพดสาบานไว้หลายโพด
วันนี้เหลือเนี่ยเลขสิบแต้มล่างเหลือห้าห้านะคะ
แต้มล่าง
ห้าห้าเนี่ยมางวดนี้มันติดห้า
จ้ะจ้ะ
ขอประทานโทษเหลือกับเก้าหนึ่ง
จ้ะ
เนี่ยเหลือแค่สองหางเลขเลขสิบแต้มล่าง
จ้ะ
เนี่ยน้องแนนเฮ็ดเขาไปเลยเนี่ยสิบแต้มล่างออกตามที่น้องแนนมาเลยหวยข้างล่างก็คือข้างล่างน้องแนนไม่ได้บอกว่าข้างบน ถ้าหวยข้างบนนี่ มาดูกันวันนี้สามตัวตรง
วันนี้น้องแนนจะให้บนจะให้ล่างก่อน
อ่าจะเอาบนเอาล่างก่อนค่ะ เอฟ ซี ขอเสียงหน่อย จะเอาสามตัวบนก่อนหรือจะสองตัวล่างก่อน
เอาคลิปเดียวไปเลยใช่ไหม
ใช่เลย
คลิปเดียวไปเลยแหละ
ค่ะ
บนเอาล่างเลย
เอาบนเอาล่าง
ควบเลย
เนาะควบเลยโอเค
ทีเดียวจบเลย
หกกับ หก เก้า
สดสด
โอ้น้องแนนนี่คำนวณสดๆเลย
เร็วด้วยค่ะ
เร็วด้วย
ไม่รอช้า
เขียนมืออีสายน้ำอีกต่างหากนี่นะ
จบอยู่ที่หกเก้าเน้นๆเลยข้างบน
ครับ
หางเดียวด้วยบน อันนี้ก็แค่
เอาปากกาแดงให้เกลือวงกลมหน่อยที่
ตัวกัน
อ๋อ
เดี๋ยวเราก็คัดใหม่เนาะ
แล้วก็สองตัวล่างมีตัวนี้ตัวนี้เด่นๆคือสิบแต้มล่างเหลือแค่สองหางต้องก็ต้องตาม
เดี๋ยวก็
อืม
แต่ตัวเนี้ย เน้นๆเลยเตนนี่ตัวเน้นตัวนี้นะ ตัวกันแค่สองหางสิบแต้มล่างเหมือนน้องแนนว่าต้องตาม ก็คือซื้อแต่ข้างล่างเลย
จ้ะจ้ะ
ก็จริงๆเนี่ยน้องแนนที่ทำออกมาบอกว่าหกสี่สองแปดบวกกันยังไงก็ได้ให้มันสิบแต้ม
ครับใช่
อันนี้ห้าเก้ามันจะข้ามแค่งวดเดียว
อืม
เพราะห้าเก้ามาแล้วห้าห้าห้าเหลือเก้าหนึ่งอืมโอเค
สรุปตัวล่างนี่น้องน้องแนนเน้นตัวไหนนะครับ
เน้นมีห้าเจ็ดไปก่อนเลยงวดนี้ เน้นๆเลย อันนี้ตัวกันแค่ห้าห้ากับเก้าหนึ่งเลขสิบแต้มล่าง ถ้างวดนี้ไม่มางวดหน้าเขาให้ตามเหมือนน้องแนนบอกว่าตามสามเจ็ดต่อเลยนะ ถ้ามันยังมีเข้าเพราะว่ามันสิบแต้มล่าง มันกำหนดล่างจริง ๆด้วย หนูก็ไม่รู้ว่ามันมาได้ยังไง หนูก็เออเข้าจริงๆแม่นมาก
แห้ง
แม่นแห้ง
ครับผม
อืมนี่งวดนี้มีอยู่แค่นี้หกเก้าเนี่ยเน้นๆ
ตัวเดียวเลยนะ
ตัวเดียวเลยค่ะ
หกเก้าบน
แล้วสสามตัวมันก็มีแค่สองหาง
อืม
อืม ที่กลัวกลัวหลุดตอนนั้นที่เนนทำหลุดอ่ะ หลุดหลุดแล้วมันมาออกตัวกันสามตัวตรงอ่ะ อืม
วันนี้คือหกหกเจ็ดแล้วก็หกหกเก่าเนาะน้องแนนเนาะ
เอาแบบ
แล้วก็
อ่ะคัดมาใหม่
แบบ
เอาใหญ่ๆ
โล่งๆแม่นเอาเอาแบบชัดๆเลย
เอาสี
เอาชัดๆเลย
เอาชัดๆเลย
เอาตัวนี้ออกน้องแนนเอาตัวนี้ออก
ปานี่คัด
ฟันอะไร
คนรักก็เยอะค่ะว่า คนรักก็เยอะคนคนเกลียดก็เยอะก็เป็นอย่างรับได้เบิร์ดค่ะไปสิพี่น้องไปว่าอ้าวให้เลขว่าแม่น มันก็สิบ่ได้แม่นทุกงวดอะค่ะกันสั่นก็รวยกันเบิดทุกคนแล้วเนาะก็พอได้อยู่ได้กินไปอ่า
น้องแมนลองถอดชิ้นนิดหนึ่ง
โอเค
ชิงโอ้โหจังสี่ล่ะ
คนไหนหล่อที่สุดนะ
เมื่อกี้ฝนฝนจะตกใช่ไหม
คนตกแม่นี้สามเจ็ดแม่นี้สามเจ็ดล่างออกอะ
อ่ะน้องแนนลองใส่อีกที่หนึ่งสิ
โอเคโอเคเยอะ
โอ้ยสั่งไหนคือก๋วยเตี๋ยวนี่เนาะ
โอเค
จัดให้แล้ว
อ่ะเนาะบัดนี้
ชัดๆเอาสีแดง
เอาชัดๆของงวดประจำวันที่สิบหก
บน
บนเขียนบน
บน
เขียนสิบหกตุลาก่อน
น้องแนนด้วยเขียนชื่อน้องแนนด้วย
สิบหกตุลา
น้องแนน
ฉันชื่อน้องแนนสิบหกตลอ
เออ
ตอคอ
ตอคอ
ตุลาคม
เออ
โอ้ย
ลม
ลมก่อน
แรง
ข้าม
ลมพัดว่า
ลมพัดลมพัด
แข็งแรงเลย
น้องแนนคนสวย
จ้ะน้องแนนก็นี่สามตัวบนนี้เอาเอาตัวนี้นะ
ไม่เรียก
มาเลย
ตัวนี้นะ
หกหกเจ็ด
ตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ๆเลย
โอ้โหตัวใหญ่ หกเก้าหกเจ็ดหก
ขีดตรงนี้หน่อยขีดนิดหนึ่ง
เน้นๆอ่า
เออ
นั่นแหละ
มาบน อันนี้บนนะคะ
ครับ
เอาหลังเอาหลังหน้าไหนเนี่ย
ล่างหน้าต่อล่างเลย
ล่างเลย
มีกี่ชุด
โอเคค่ะเจ็ดก่อนเลยเพราะมันเด่นห้าเจ็ดตัวกันสิบแต้มสิบแต้มล่างนี้ห้าห้าเหลือกับห้าห้ากับเก้าหนึ่งนะจ๊ะ
จ้ะ
พี่น้องตามต่อเลยเด้อ
จ้ะ
แต่ตัวนี้เน้น
เขียนล่างวงกลม
ๆอืมอันนี้
เน้นคือ
ล่าง
เน้นล่าง
วงกลม
หา
ค่ะ
ครับผม
โอ้หาเจ็ด
ข้างบนข้างบนวงกลมตัวไหนวงข้างบน
ข้างบนตัวใดครับน้อง
เม็ดเดียวตัวหกเก้า
นี่เด็กหกเก่า
อ่า
โอ้
เก้าเม็ดเดียว
สี่เหลี่ยม
เม็ดเดียวเอาสี่เหลี่ยมเลย
อ่า
อืม
นี่ครับ
เขามีปากกาแดงปะ
มีอยู่ครับ
เอาแต้มแต้มน้อยๆหนึง
เรียกมาเยอะตัวเนาะ
วงกลมสีแดงไหมจ๊ะ
สีแดงๆคือตัวนี้
เลย
ห้าเจ็ด
ล่างด้วย
ไปกลับอยู่ว่าครับต้นมา
อ่าก็กลับกลับค่ะเอางั้นนี่ก็ขอกลับแน่เนาะ
ครับ
ครับ
กลับทิ้งไว้แน่เดี๋ยวกลับ
ห้า เจ็ดเจ็ดห้านะ
บ่กลับตับแตกเขาว่า
เอา
โอเค
อ่ะดู
ดูชัดๆนะคะ
อ่ะบรรยายหน่อยครับ
ครับ
อันนี้ก็หางเดียวข้างบนหกเก้าสามตัวสามตัวก็คือกันแค่หางเดียวกันหลุด
หกหกเก้า
ค่ะ อันนี้เลขสูตรคำนวณนะจ๊ะอ่าอันนี้พิจารณาเบิ่งเนาะเพราะว่าเลขมันออกหกหาตรงนี้มาเหลือเหลือเลขสิบแต้มล่างมันก็เหลือหาหา
อืม
ก็เหลือเลขหาหาที่ตรงนี้ว่ามันเหลืออีกแค่สามหางจากสามเจ็ดเป็นบ่สามเจ็ดหาหากับเก้าหนึ่งสามเจ็ดมาแล้วออกไปแล้ว ก็เลยอยู่หาหาเลขสิบแต้มล่าง มันก็สิมาอีหลีเดี๋ยวล่ะหก
ครับ
หกหามันข้างบนมันมาแล้วมันก็สิไหลลงล่างหาหาว่าว่าหาหากับหาเจ็ดอ่ะ
ครับ
ค่ะ
มีซ้ำนี่เองเนาะ
ค่ะมีสำ
บ่หลาย
บ่ได้หลายนะคะ
ครับ
สถิติของน้องแนนนะเคยเขาติดต่อกี่งวดครับ
อ่าถามนี่ค่ะ ถามหัวหน้าใหญ่เลยเพราะว่าของปีหกเจ็ดที่หลังจากที่ปีใหม่แล้วมันบ่น้องแนนให้เจ็ดเก้า
ครับ
เจ็ดเก้าเน้นๆน่ะก็ออกเจ็ดเก้ามาสองงวดติดของของปีหกเจ็ดเนี่ยแต่หลังปีใหม่มามันก็เข้าอ่ะ
อืม
อืมก็ติดตามกันมาตลอดอ่ะ
ครับ
ก็ให้กันมาตลอดน้องแนนอะ
ปี หกหกสิบสองงวดติด
ใช่
ปีหกหกสิบสองงวดติด
เราสิบสองงวดติด
บ่เว้นเลย
เออบ่เว้นเลยอืมถามเราได้เลยอ่าโอเค
แสดงว่าบ่เคยลดติดครับ
รุดอยู่ค่ะรุดอยู่ก็สิรุดสองงวดก็มีรุดแน่อยู่ค่ะ
ไม่เกินสองงวดก็จะมาอีก
แต่ว่างวดนี้น้องแนนว่าเลขหกนี่ก็ยังนอนอยู่สองโตวอยู่
ยังสินอนนอนมา
สินอนอยู่นอนไม้อีกอยู่บ่บ่ดับ
อืม
เพราะว่ามันออกแบบออกหกศูนย์หก หกหกสองแล้วก็หกหกห้าอ่ะแล้วพี่น้องสิคิดเอาว่าน้องแนนน่ะเฮ็ดได้หกหกเจ็ดก็มักตัวใดให้เบิ่งพิจารณาเอาหกหกเจ็ดหกหกเก้า
ให้สองชุดสามตัว
ถ้าสิรุดสองโตวก็สิเหลืออยู่อาจจะเป็นห้าหกเก้า
ค่ะ
อันนี้ฟังเสียงน้องแนนเด้อผู้ใดผู้ใด
ดูปาก
ติดตามห้าหกเก้า
อืม
ถ้าสิรุดหกตัวหนึ่งก็เหลือห้ามันติดห้าหวยวันพุธคือติดห้ามีห้าแน่นอนค่ะ โอเคเนาะ
โอเคครับน้องแนนชัดเจน
สำหรับแนวทางล่าง
ต้องทางล่างด้วยน้องแนน
อันนี้
ให้สามชุด
นี่ไงล่างห้าเจ็ดห้าห้าเก้าหนึ่งไง
ค่ะ
น้องแนนอธิบายทางล่างหน่อยนึง
ค่ะนี่นะคะ
โอเค
ค่ะ
เน้นๆไปที่ห้าเจ็ด
ค่ะเน้นห้าเจ็ดก่อน
ตัวกันห้าห้ากับเก้าหนึ่ง
ค่ะใช่ค่ะสิบแต้มล่างเนี่ยสิบแต้มแต้มล่างที่น้องแนนว่า
ครับ
หกสี่สองแปดสามเจ็ดออกแล้ว
ครับ
แค่มันแค่หาเก่ามาขามแค่งวดเดียว
ตอนนี้เหลือห้าห้ากับเก้าหนึ่ง
ค่ะ เลขสิบแต้มล่างค่ะ
คือว่าเป็นไม่ธรรมดานะครับ
ค่ะ
คำนวณสดๆให้เห็นสดจะจะครับผมครับ
เป็นตัวเลขคำนวณ
ค่ะ เป็นเลขคำนวณนะคะว่าแม่นเลขฝันแล้วนะคะ อันนี้เลขคำนวณเลยค่ะ
จ้ะ
จะว่าติดตามน้องแนนอยู่คือเก่ากับขอให้มีโชคมีลาภทุกท่านนะคะ
ครับผมครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดี
ให้น้องแนท